โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาตี 2ตรงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม G ครับซาอุดิอาระเบียจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับทาจิกิสถานรองจ่าฝูงครับซาอุชนะมา2นัดรวด6คะแนนเต็มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะจอร์แดนมา 2-0 ครับโรเบโตมันชินี่เนี่ยก็มีผู้เล่นแกนหลักจากอัลฮิลานนะครับนำโดยซาเลมอัลดาวซารีกัปตันทีมโมฮัมเหม็ดคันโนอย่างเงี้ยครับซาเล่อัลเชรีนะครับแล้วก็มีอับดุลรามานการิฟจากอัลนัสเซอร์ครับข้างหน้าก็ฟารัสอัลบูไบคานกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับทาจิกิสถานที่ชนะ1แพ้1มี4แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มปากีสถานมา6-1ครับมีเกล่าเซกิลัสเป็นกุนซือนะครับตัวหลักๆชุดนี้เนี่ยก็มีตัวเก๋าอย่างอัคทามนาซารอฟที่ติดทีมชาติมาเกินกว่า 80 นัดนะครับแล้วก็กัปตันทีมอย่างปาวิซอมอูมาเบเยฟครับแนวรุกนำโดยอลิเซอร์ซาลิลอฟแนวรุกจากดินาโมทบิลิซีนะครับแล้วก็กองหน้าชารอมซีบีเยฟครับกองหน้าตัวเก่งที่ซัดไปแล้ว8ประตูในนามทีมชาตินะครับผลล่าสุดที่เจอกันก็คือเกมอุ่นเครื่องปี 2005 ซาอุถล่ม 3-0 ครับแน่นอนก่อนเกมซาอุดิอาระเบียเป็นต่อเยอะแน่นะครับแม้ว่าผลงานทาจิกิสถานจะไปได้ไกลมากๆนะครับไปแพ้จอร์แดนตกรอบ8ทีมในเอเชียนคัพจะว่าไปซาอุตกรอบก่อนด้วยซ้ำนะครับไปแพ้เกาหลีในรอบ16ทีมอย่างไรก็ตามนักเตะซาอุชุดนี้ถือว่าความสามารถเฉพาะตัวดีมากๆนะครับดูแล้วทาจีไม่น่าต้านได้ครับยิ่งซาอุเล่นในบ้านพี่เจนมองว่าประตูแรกมาไวน่าจะไหลนะครับซาอุจะเปิดบ้านชนะขาดถึง2ประตูได้ครับให้เชียร์ซาอุดิอาระเบียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย